สงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสยังไม่จบนะคะยังไม่จบ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหนเพราะว่าณปัจจุบันยังมีตัวประกันชาวอิสราเอลนะคะที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยจำนวน ห้าสิบ รายแล้วก็เชื่อว่ามีเพียง ยี่สิบ รายเท่านั้นที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ญาติของตัวประกันเหล่านั้นเขาต้องการให้จบสงครามนี้ให้ได้เร็วที่สุดแต่การจะจบคืออะไรคะการจะจบนั่นก็คือการทำสงครามการเข้ายึดครองพื้นที่อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและนั่นอาจจะหมายถึงการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ญาติญาติของตัวประกันและก็รวมถึงประชาชนชาวอิสราเอลบางส่วนก็บอกว่าเราทนไม่ไหวแล้วเราขอเรียกร้องให้เนทันยาฮูจบสงครามในพื้นที่ของกาซาโดยเร็วที่สุดและพาตัวประกันกลับบ้านนะคะชาวอิสราเอลหลายพันคนออกมาประท้วงในหลายเมืองทั่วประเทศอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเพื่อแสดงความสนับสนุนครอบครัวของตัวประกันอิสราเอลในการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูยุติสงครามในฉนวนกาซาแล้วก็นำตัวประกัน กลับมาทั้งหมดนะคะท่ามกลางแรงผลักดันของเนทันยาฮูให้เข้ายึดกาซาซิตี้ซึ่งในพื้นที่ขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดแห่งสุดท้ายที่อิสราเอลยังไม่สามารถที่จะเข้าควบคุมได้กลุ่มประท้วงก็มีการโบกธงชาติอิสราเอลนะคะแล้วก็ถือรูปตัวประกันที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา มีการปิดถนนด้วย แล้วก็มีการปิด ถนนหลวงด้วยนะคะรวมถึงเส้นทางหลักระหว่างนครเยรูซาเล็มแล้วก็เทลอาวีฟรวมถึงสถาบันต่างๆบางแห่งบริษัทบางแห่งก็อนุญาตให้พนักงานของตัวเองเนี่ยเข้าร่วมการประท้วงดังกล่าวได้ด้วยค่ะรวมถึงมีการประท้วงใหญ่ในกรุงเทลอาวีฟในค่ำวันเดียวกันนะคะการเดินอย่างไรก็ตามการเดินขบวนประท้วงทั่วประเทศนั้นถูกยุติเป็นการชั่วคราวค่ะหลังจากมีเสียงเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นในกรุงเทลอาวีฟเยรูซาเล็มแล้วก็อีกหลายเมืองแจ้งเตือนภัยจากขีปนาวุธที่ยิงมาจากเยเมนแต่ว่าถูกยิงสกัดเอาไว้ได้นะคะส่วนตำรวจอิสราเอลก็มีการจับกุมผู้ประท้วงได้จำนวนหนึ่งค่ะหลังจากที่ผู้ประท้วงมีการปิดทางหลวงแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับทางตำรวจด้วยด้านรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลก็กล่าวกับคณะรัฐมนตรีในวันเดียวกันนะคะว่าใครก็ตามที่ขอให้มีการยุติสงครามโดยยังไม่ได้เอาชนะกลุ่มฮามาสนั้นไม่เพียงแต่จะทำให้จุดยืนของฮามาสมีความหนักแน่นมากขึ้นแต่ยังชะลอการปล่อยตัวประกันที่ยังอยู่ในฉนวนกาซาให้ล่าช้าออกไปค่ะรวมถึงยังทำให้เหตุการณ์เมื่อ เจ็ด ตุลาจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเนทันยาฮูยืนยันว่ารัฐบาลอิสราเอลยังคงมุ่งมั่นที่จะสั่งการให้กองทัพเข้ายึดพื้นที่กาซาซิตี้โดยอ้างว่าที่นั่นจะเป็นแหล่งที่มั่นสุดท้ายของกลุ่มฮามาสค่ะอย่างไรก็ตามแผนการนี้ก็เป็นแผนการที่ชาวอิสราเอลบางส่วน แล้วก็ครอบครัวของตัวประกันไม่เห็นด้วยกับแผนการดังกล่าวค่ะเพราะกังวลว่าการบุกเข้ายึดกาซาซิตี้อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตแล้วก็สร้างความไม่ปลอดภัยกับตัวประกันที่เหลือก็อาจจะเป็นได้นะคะ โดยก่อนหน้านี้ตัวประกันอิสราเอลถูกจับกุมไปในฉนวนกาซาแต่ส่วนใหญ่นั้นได้รับการปล่อยตัวแล้วค่ะจากการเจรจาทางการทูตและการหยุดยิงแต่การเจรจาหยุดยิงรอบล่าสุดได้ล้มเหลวลงในเดือนกรกฎาคมนะคะหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถที่จะแสวงหาจุดร่วมในการมาพูดคุยหาข้อตกลงกันได้นะคะโดยทางฮามาสก็ยืนยันค่ะว่าจะปล่อยตัวประกันหากอิสราเอลยุติสงครามขณะที่อิสราเอลก็ยืนยันว่าฮามาสต้องวางอาวุธแล้วก็ต้องลงจากอำนาจเท่านั้นนี่แหละค่ะเมื่อเอ่อผู้นำของสอง สองฝั่งนะคะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันมาตั้งแต่ก้าวแรกเลยเนี่ยนี่คือความยากของการที่จะยุติสงครามได้